สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องเป้าบินครับ คือผมก็พอมีประสบการณ์กับการยิงเป้าบินอยู่บ้างนิดหน่อยครับ ก็หนึ่งวันครับ เหตุผลง่ายๆครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกหรือว่ามันอะไรล่ะครับ มันเปลืองเงินครับ ก็ย้อนไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมก็ทดลองไปยิงเป้าบินที่หัวหมากครับ สนาม สนามยิงเป้าบินนะครับ สนามกีฬาหัวหมากนะครับ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นทองบาทหนึ่งน่าจะ ห้าพัน ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน อะไรประมาณเนี้ย ห้าพัน นะผมว่านะ ผมหมดเงินไปเกือบเกือบหมื่นนะครับ ก็คือจำได้ว่ามากกว่าราคาทอง หนึ่งบาทเสียอีก ถ้าคิดว่าเป็นวันนี้ก็ทองบาทละ สามหมื่น กว่าก็ผมก็คงหมดเงินไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ ก็ ง่ายๆครับ เลิกครับ เราคือผมไม่ได้มีเงินขนาดที่จะไปละลายทิ้งวันละเป็นหลายพัน หรือในสมัยนี้ก็วันละเป็นหมื่น เป็นกิจกรรมที่แพงครับ แพงมาก ผมก็ลองยิงทั้ง skeet แล้วก็ trap นะครับ skeet เนี่ยมันก็จะยิงระยะใกล้ เป้าเนี่ย อ่า สนาม สนามเนี่ยมันก็จะเป็นครึ่งวงกลมครับ แล้วก็มีหอ เป้ามันก็จะปล่อยมาจากหอครับ เราก็ไล่ยิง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 ไป ตอนถ้าเริ่มต้นก็ปืนนี่จะไม่ได้อยู่ในท่าพร้อมยิงจะอยู่ที่ที่เอว ก็จับเงี้ยครับ แล้วก็ขานเรียกเรียกเป้า เอ้า ก็ปล่อยเป้าออกมาแล้วก็ยกยิงนะครับ อันนี้ก็เป็น skeet ส่วน trap เราก็พร้อมยิงครับ อ่า แล้วก็ขานเป้า เอ้า เป้ามันก็ยิงออกไป trap นี่จะยิงระยะไกลครับ skeet นี่อยู่ประมาณระยะ ที่ยิงก็อยู่ประมาณสิบห้าเมตร <coughs> ส่วน trap นี่อยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบเมตร ถึงห้าสิบเมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ผมเอาปืนนี่ไปยิงครับ ใบคาน เอาไปยิง trap ครับ แน่นอนแล้วครับ ยิง double trap ไม่ได้ เพราะว่ามันมีลำกล้องเดียว ยิง double trap ก็ เช่าปืนเขายิงครับ เช่นเดียวกับยิง skeet ก็เช่าปืนเขายิงครับ ปืนที่เขาให้เช่าในสนามก็ดีกว่าปืนผมเยอะอะครับ สวย ก็ตามภาษาปืน skeet ปืน trap ปืนเป้าบินนะครับ มันสวยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าความที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ คือปืนลูกซองเนี่ย มันไม่มีเวลาที่จะมานั่งเล็งนั่งจัดท่าอะไร หรือ trap ก็เหอะ มันก็ ปืนอ่ะ มันต้องทำมาเข้ากับตัวเรา แล้วเราก็ต้องมีความคุ้นกับปืนอันนั้น ในระดับหนึ่งเลย เนื่องจาก skeet เนี่ยมันยิงใน ระยะ ใกล้ choke ก็คือส่วนปลายของลำกล้องที่มีการสอบเข้านะครับ choke ก็ C H O K E แปลว่าบีบคอ ประมาณนั้นก็คือสอบปลายมันสอบเข้า ลูกซองเนี่ยมันจะปลายมันจะมีสอบเข้าไม่สอบอะไรแบบนี้สอบเยอะสอบน้อยแล้วแต่ระยะยิงนะครับ ก็ผมก็สกีตก็ใช้ปืนเขานะครับ มันก็ มันก็ยิงได้ครับ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปืนของผม แล้วมันก็ผมก็ไม่มีความถนัด แล้วก็เพิ่งเคยยิง ครั้งแรก หลังจากยิงไป ประมาณ สามสี่ ชุดก็ ก็ เก่งมากครับ ยิงไม่โดนแม่งเลยสักนัดเลยครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็มันยิงไม่โดนนะครับ ไม่โดนสักนัดเลยครับ ก็เปลี่ยนมายิง trap แทน trap ก็ใช้ปืนผมอะครับ trap นี่ผมยิงเก่งมาก ครั้งแรกยิงได้ ยี่สิบสาม จาก ยี่สิบห้า ยิงไปสักกล่องสองกล่อง ก็ชุดสองชุดนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบห้า เออ โอ้โห ดูดีเลยใช่ไหม คือมันก็แล้วแต่คนนะครับ เห็น เห็นพี่ที่สนามอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่ามันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ถนัดยิง trap บางคนก็ถนัดยิง skeet บางคนก็ ไม่ถนัดอะไรเลย ก็ยังดีแล้วที่ยังอุตส่าห์มาถนัด trap ได้ trap เนี่ย ปืน trap มันก็จะไม่เหมือนปืน skeet ปืน trap มันก็จะยาวกว่า แล้วก็ choke มันก็จะบีบมากกว่า บีบประมาณ full choke หรือมากกว่า full choke บีบเยอะครับ คือบีบเยอะมาก เพราะว่า มันยิงไกล ลูกเนี่ยมันก็ ไปได้ไม่ไกลครับ คือ ถ้าใครเคยไปสนามหัวหมากก็จะเห็นว่าเรายิงเนี่ยข้างหน้ามองเห็นเนี่ยคืออพาร์ตเมนต์นะครับ แต่ว่ามันก็ยิงไปไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าลูกมันไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น ลูกมันเป็นเม็ดเล็กๆครับ มันไปได้ไม่ไกล พูดถึงไอ้ กีฬาแบบเนี้ย กีฬาเป้าบินเนี่ย หรือใหญ่เป็นกีฬาเลยแล้วกันเป็นการเล่นเป้าบินเนี่ย ฝรั่งเขาก็นิยมกันครับ ทั้งพวกที่แบบว่าอยู่บ้านๆบ้านนอกก็ ยิงเล่น แบบซ้อมมือก็มีพวกรวยๆก็ เล่นซ้อมมือยิงเล่นไม่รู้จะทำอะไร พวกที่นิยมเนี่ยก็ พวกอิตาลีเนี่ยครับชอบชอบเล่น ชอบเล่นเป้าบินเนี่ยแหละ ฝรั่งเขาเล่นกันเนี่ยก็ใช้ดีดดีดจากเครื่องดีดแบบ แบบลูกลูกดีดพ่อยิงลูกยิงพ่อดีดอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเครื่องดีดเป็นแขนดีดฟู่ไปอย่างเงี้ยดีดไอไอตัวเป้าอะครับ แล้วก็เล่นได้ที่บ้านที่หมายถึงบ้านเขาก็แบบ สวนอะไรไร่นาอะไรของเขานะครับไม่ใช่มาเล่นในบ้านกลางเมืองก็มันก็จะเล่นไม่ได้ จะเล่าว่ามันเป็นกีฬาที่แพงครับ ก็คือก็กล่องนึงอะครับ แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ กระสุนนะเนาะ มันแพงก็แพงกระสุน แล้วก็ตัวเป้ามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็ก็แพงอะครับ มันก็ไม่เหมือนลูกปิงปองแน่ละครับ ค่าใช้จ่ายมันก็มันก็มีอยู่ตลอดนะ เรายิงทีมันก็มีที แล้วมันไม่ใช่แบบว่า แบบยิงยิงยิงปืนเป้านิ่งนะครับ มันมันต้องยิงอะครับ มันถึงจะจะจะฝึกซ้อมได้จะเรียนรู้ได้ มันต่างจากปืนเป้านิ่งที่เราสามารถยิงแห้งได้ อันนี้มันยิงแห้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันก็จึงแพง ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ ที่จะมีแต่เศรษฐีไปเล่นกัน เพราะว่าถ้าคนจนไปเล่นก็ทีเดียวเลิกครับ วันเดียวเลิก ผมก็มันใหญ่เลยวันนั้นน่ะ เออ กลับบ้านมาเอาเงินหมดเกลี้ยงเลยกู มันไปหน่อย มันไม่ใช่นานนะครับ แป๊บเดียวเนี่ย กล่องนึงอ่ะ สิบนาทีก็หมดแล้วมั้งครับ ยิงเยอะๆก็หมดเยอะ ตอนนั้นกล่องนึงก็ ก็ ก็ขายอยู่ประมาณ กล่องนึงก็เจ็ดร้อยละมั้ง เออ ผมก็ยิงไปแค่ แค่สิบ สิบกว่ากล่อง เออ ก็หมดตัวครับ อืม ถ้าจะเล่นเนี่ย ผมว่าก็ต้องสิ่งแรกเลยครับ ใครถามผมผมก็บอกครับ เตรียมตังค์ไว้เยอะๆ ปืนน่ะ มันก็ที่ที่เขาใช้กันจริงๆ มันก็แพงนะ แต่ว่าไอ้กระสุนนี่แพงกว่า ปืนนี่ส่วนมากเขาก็จะใช้ของอิตาลี ยี่ห้อเพลัสซี่ กระบอกหนึ่งก็ประมาณเริ่มเริ่มก็สามแสนสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับ ก็คงจะแพงขึ้น แล้วมันไม่ใช่ว่ามันยิงได้ได้ตลอดกาลนะครับ ยิงไปไม่เท่าไหร่มันก็พัง ชิ้นส่วนมันก็หลุดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เพราะว่าปืนมันก็เชื่อม เรียกว่าบัดกรีร้อนละกัน มันคือการบัดกรีครับ มันไม่ใช่การเชื่อม บัดกรีลวดเงินอะไรแบบนี้ อืม มันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากครับ มันยิงไปเยอะๆมันก็หลุด คือเราเราถ้าเราดูเนี่ยภาพช้านะครับ จะเห็นเลยว่าลำกล้องมัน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 เป็นคลื่นเลยครับ คราวนี้ไอ้รอยเชื่อมเนี่ยพอมันโดนอย่างนั้นบ่อยๆ มันก็ค่อยๆแยกแยกแยกหลุด ก็ต้องส่งไปซ่อม ไหนจะไอ้แหนบหัก แหนบหักเขาก็แต่แหนบมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเองได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยเข็มหักเข็ม มันมันไม่ได้อยู่นานครับ แต่เขาก็ซ่อมให้แต่ว่าบ้านเรามันก็ลำบากถ้าเราไม่ใช่นักกีฬาทีมชาติเราจะส่งปืนไปซ่อมมันก็ยุ่งยากมาก ก็ส่วนมากเขาก็เลยต้องซื้อใหม่กัน ก็ ก็บอกก็สามแสนนะครับ ตอนนั้นรถก็ก็ราคาเท่าๆรถนั่นแหละครับเท่าๆรถรถราคาเริ่มต้นนะครับ เอ้ย นกพิราบนกพิราบนี่ มันเหมาะกับการเป็นเป้าบินมากครับสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้นกพิราบเนี่ยแหละครับ ผมก็ตอนแรกผมก็สงสารนะ แต่นกพิราบมันมันก็สมควรโดนจริงๆอะบางที เขาก็เอานกพิราบมาแทนที่ว่าจะเป็นไอ้เป้าดินเผานะครับ เขาก็เอานกพิราบมาใส่กรงแล้วถึงเวลาเขาก็เปิดให้มันบินออกมามันบินออกมาเขาก็ยิง เออเพื่อนผมก็ยังยังใช้แบบนั้นอยู่เลย บาปกรรมบาปกรรมไปหานกพิราบมาได้เยอะเลย แต่ก็นั่นแหละครับก็ มันก็เป็นกิจกรรมของเขาอะของฝรั่งอะนะครับ ฝรั่งเนี่ยมันมันไม่ได้แบบว่ามีใจเมตตาอะไร มันชอบกินครับ แต่ว่านกพิราบมันก็ไม่กินนะนกพิราบมันสกปรกใครจะไปกินผมก็ไม่กินคนนึงอ่ะยิงได้ผมก็ไม่กินหรอกผมก็เลยไม่ยิงแม่งเลย ไม่ได้แต่ไล่ไล่ไป เป้าบินก็สนุกดีครับแต่ว่ามันแพง ก็ คือพูดบ่อยเลยล่ะว่ามันแพงเพราะว่ามันแพงจริงมันเป็นอะไรที่แพงมากอ่ะ มันเหมือนแบบเอาเงินไปละลายทิ้งอะครับ มันก็สนุกดีตอนยิงโดนนะตอนยิงไม่โดนก็ก็ตลกดีด้วย อย่างที่เล่าอะครับว่ายิงสกีตเนี่ย ยิงไม่โดนเลยสักนัด โคตรทุเรศเลยแต่เขาบอกว่าอ๋อมันก็เป็นปกตินะน้อง ไม่ต้องแปลกใจหรอกเขาเขาก็ยิงกันไม่โดนหรอก บอกเหรอแต่นี่มันไม่โดนเลยสักนัดนะครับอืมแต่นี้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะปกติเขาก็น่าจะโดนสักนัดสองนัดนะแต่น้องยิงไม่โดนเลยสักนัดเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่ ขวางทางน้องอยู่หรือเปล่า เออก็ผมก็ไม่ทราบนะครับปกติผมก็เป็นคน เล่นกีฬาอะไรเกี่ยวกับการยิงเนี่ยได้ดีนะแต่ว่าเจอสกีตเนี่ย ยิงไม่โดนเลยสักนัดทุเรศทุเรศ เลยเปลี่ยนไปยิงแท็บยิงแท็บนะ ผมยิงแม่นเลยแหละ Double Trap ก็ก็ใช้ได้ครับผมก็ อยู่ในระดับแบบ ยี่สิบ ยี่สิบสองอะไรประมาณเนี้ย หรือยี่สิบ ยี่สิบนัดจากยี่สิบห้านัดนะครับที่โดนอ่ะเออ บ้านเราก็มันจริงๆก็มีคนเอาอุปกรณ์เข้ามาขายนะไอ้เครื่องดีดไอ้ตัวเป้าอะไรแบบเนี้ย เครื่องดีดก็ทำเองก็ได้เป้าก็ไปซื้อที่สนามมาก็ได้ครับให้เขาส่งก็ได้มั้งเดี๋ยวนี้ แต่ก็ไม่เห็นเล่นกันเท่าไหร่เลย เออ ไอไอเรื่องการล่าสัตว์สัตว์ปีกเนี่ยบ้านเราก็แปลกมาก คือฝรั่งเนี่ยมันจะไม่ยอมมันถ้าไอตัวนกตัวอะไรมันเกาะเนี่ยมันจะไม่ยิงครับ กระต่ายอย่างเงี้ยถ้ากระต่ายมันมันมันยืนอยู่นิ่งๆอ่ะฝรั่งมันจะไม่ยิงมันจะต้องให้ตัวพวกนั้นอ่ะวิ่ง หรือบิน อย่างนกเงี้ยถ้ามันยิงตอนนิ่งเนี่ยฝรั่งมันไม่ยิงเลยนะแต่บ้านเราอ่ะเวลาล่าสัตว์เราจะล่าตอนที่มันอยู่นิ่งๆ เออฝรั่งมันมันก็ มันก็มันก็ไม่เหมือนเราอ่ะ นก อย่างนกอย่างเงี้ยมันมันก็เอาหมาไปไล่ให้บินขึ้นมา หรือว่า บางทีมันก็ให้ ให้คนใช้มันไปจุดประทัดไล่นก ให้นกมันตกใจบินออกมาจากต้นไม้อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ว่านกเกาะแล้วมันเอา เอาปืนติดกล้องไปส่องยิงนะมันไม่เอามันไม่ทำ ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้บ้านเราไม่นิยม เป้าบินก็ได้ครับ อืม เอาประมาณนี้ก็พอครับไม่รู้จะเล่าอะไรละ ก็ ถ้าสนใจก็เชิญครับ หัวหมากมีให้เล่นครับลองดูครับลองดู แล้วจะได้ทราบว่า มันแพงจริงๆ สนุกไหมก็สนุกครับ สนุกมากเลยแหละสนุกจนลืมตัวเลยครับก็ สุดท้าย ก็เช่นเคยครับถ้าสนใจจะรมดำก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ จะไลน์มาแชทมาทางเฟซก็ได้หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ หรือจะ สั่งซื้อ ทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ก็ตามสะดวกครับ ช่วงนี้ก็อืม ก็ขายขายได้เรื่อยๆครับก็ขายได้เรื่อยๆไม่ไม่ไม่มีความแตกต่างแม้ว่าน้ำมันจะแพงขึ้นนะพูดถึงน้ำมันแพงเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องน้ำมันซะหน่อย ว่าเออผมว่ายังไงนะมันก็เป็นความเห็นของผมนะ มันก็แล้วแต่ชอบอะครับถ้าเออ ไม่ชอบก็ก็ไม่ชอบอะผมก็ ก็ฟังคนนั้นคนนี้นะ เออก็ฟังฟังไปอะแล้วเราก็มาประมวลว่าเอ้ยอันไหนที่เราเห็นด้วยไหนเราไม่เห็นด้วยเราก็เฉยๆอะครับ ก็ก็ฟังฟังไป อาจจะคุยเล่นกับที่บ้านบ้างอะไรแบบเนี้ย แต่คงไม่ไปเขียนด่าเขาอะนะ เออ หรือถ้าสอบถามเขาก็ ผมก็ถามบ้างอะไรบ้างก็มี ส่วนมากจะถามฝรั่งอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามัน มันใกล้ ใกล้อะไรล่ะ ใกล้เทคโนโลยีมากกว่าเรา แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไทยๆแล้วก็ต้องถามคนไทยนะ ถามได้ครับ อย่าง อย่างผมก็ ก็ถามเรื่องหมอ เรื่องหมอกับหมอนะ ถามเรื่อง เรื่องอาวุธกับพวกที่เขาเป็นรบพิเศษ เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรพวกอย่างเงี้ย ก็ ก็คุยกัน แต่มันไม่ใช่ว่าเขาอะไรแล้วเราไป ไปด่าเขา คือ มันเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ด่ากัน ไป ไม่มันอะไรก็คุณไม่ ไม่เห็นด้วย มันก็ ก็คุณก็ไม่เห็นด้วย คุณก็เฉยๆไป ก็ ก็ได้เนาะ แต่ผมก็ไม่ ไม่มี ไม่ ไม่มีใครด่านะ อาจจะมีแซวบ้างว่าพูดมากอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ อย่างงี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ไอ้แบบด่า โอ้โห มันยังกับมันโกรธแค้นอะไร มันก็อีแค่ความเห็น แต่ละคนมันก็เห็นไม่เหมือนกัน ทำไมมึงกินก๋วยเตี๋ยวกูกินข้าวผัด มันต้องทะเลาะกันแล้วเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มัน โอ้โห มันแบบจริงจังมาก มันกับทุกเรื่อง อย่าง เออ โทรศัพท์อย่างเงี้ย อ่า คุณมีเด็กๆไหมที่บ้านนะครับ คุณลองติ iPhone นี่บอก เฮ้ย iPhone มันไม่ดี เด็ก เด็กเถียงแทนเลยนะครับ เถียงแทน iPhone เลย ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ว่า iPhone มันไม่ดี ระบบมันไม่ดี เออ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันดีไม่ดี ผมก็บอกว่ามันอาจจะไม่ดี หรือว่ามันยังไง แต่อย่างเงี้ย เราลองเล่นกับเด็กดูก็ได้ครับว่า เออ เฮ้ย เด็กมันเถียง มัน มัน มันเถียงแทนเลยนะ ใครแตะไม่ได้เลย iPhone เนี่ย ก็หรือว่าอย่างโตขึ้นมาหน่อยเนาะ รถอย่างเงี้ย โอ้โห เออ รถเนี่ยผมก็เคยเจอนะ เพื่อนกันมาด้วยกันครับ ผมก็นั่งกิน กินลาบส้มตำน้ำตกอยู่ข้างๆเขาอ่ะ ไอ้นี่คู่นี้เขาก็มาด้วยกันเพื่อนกัน ก็ก็คุยกันดีๆ อยู่ดีๆมาคุยเรื่องวีโก้กับ ดีแม็ก แล้วไม่ใช่รถเขานะครับ รถเท่าแก่เขามีหน้าที่ขับรถส่งของ คนนึงอ่ะ อยู่บริษัทหนึ่งใช้วีโก้ อีกคนนึงอยู่บริษัทหนึ่งใช้ ดีแม็ก คุยกันไปคุยกันมาไอ้เรื่องวีโก้ ดีแม็ก วีโก้ ดีแม็ก ดีแม็ก วีโก้ เนี่ย แม่งล้มโต๊ะเลยครับ ซุปหน่อไม้ปลิวเลย ต่อยกันอีก โอ้โห ผมนี่ โอ้ คนเราเนาะ ไอ้วีโก้ ไอ้ดีแม็ก มึงก็ไม่ใช่ รถมึงก็ไม่ใช่ โรงงานมึงก็ไม่ใช่ มันจะทะเลาะกันทำไม แล้วมาด้วยกันเพื่อนกันน่ะ อืม ก็เขาก็จริงจังมาก เออ พูดถึงวีโก้ก็ เพื่อนผมคนหนึ่งก็เขามีความศรัทธาในวีโก้มาก สมัยนั้นนะนะ ก็ เขาก็ขับ ขับวีโก้อยู่ ผมก็นั่งนะ แล้วมันก็มี Lamborghini เขาก็ขับ Lamborghini เขาก็ขับของเขาเฉยๆครับ ก็ขับผ่านไป เพื่อนผมก็บอกว่า รถ แบบเนี้ย มันรถของคนขี้โอ่ ไม่แรงจริง ผมบอก อ่ะ แล้วรถอะไรแรงวะ วีโก้ น่ะ แม่งถึงขนาดเอาวีโก้ไปเทียบกับ Lamborghini อะครับ แล้วบอกว่าวีโก้แรงจริง Lamborghini เนี่ย แรงไม่จริง เป็นรถขี้โอ่ มันก็บางทีเนี่ยคนเรามันจริงจังกับยี่ห้อมากเกินไปอ่ะ โดยลืมไปว่าคุณก็แค่ใช้ซื้อของเขามาใช้ คุณไม่ต้องแบบโอ้โหจริงจังอะไรขนาดนั้น เออ แต่พูดถึงจริงจังก็ ก็มีครับ อย่างน้ำยารมดำเนี่ย ก็ ก็ต้องขอบคุณท่านลูกค้าที่ มีความศรัทธาในน้ำยารมดำของผมก็ บางทีก็ผมก็อ่านเจอก็เข้ามาด่า มีใครติติติงหรือว่าอะไรน้ำยาผมเนี่ยก็มีลูกค้าได้เข้ามาด่าก็มีนะ แบบว่าโง่เอง ใช้ไม่เป็นคนอื่นก็ใช้เป็น ผมใช้ออกมาก็ดี ของก็ดี มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่มันใช้ทำไม่ดีไม่อะไรโอ้โห ก็อันนี้ก็ขอบคุณครับ แต่ว่าเอออย่าทะเลาะกันเลยครับ มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ซื้อซื้อผมก็ผมก็ขอบคุณแล้ว ไม่ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับ คือมัน เนี่ย มันอะไรกันก็ไม่ทราบนะ มันมันจะต้องมันจะต้องทะเลาะกันน่ะ แบบว่ากับเรื่องที่แบบมันไม่มันไม่น่าจะทะเลาะกันเลยอ่ะ วีโก้ดีแม็กเนี่ยเพื่อนกันทะเลาะกันหรือแบบ iPhone อย่างเงี้ยโอ้โห เด็กแบบ ถ้าเราแบบว่าติ iPhone นะ เด็กก็จะแบบว่า ไม่พอใจ ทำไมติ iPhone ซึ่งเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็น เป็นไม่ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ มันก็เหมือนรถรถก็เหมือนกัน ไอ้เพื่อนผมก็โหมันภูมิใจในในวีโก้มากถึงขนาดแบบอย่างนั้นอ่ะ ก็ มันก็มีมันก็คงเจอกันมาเยอะครับ กับกับทุกเรื่องอ่ะเดี๋ยวนี้ไอ้โดยเฉพาะไอ้โลกเนี้ยอย่างสมมตินะผมก็จะบอกง่ายๆนะคุณคุณเมียผมก็จะแบบว่า มีใครเข้ามาว่าอะไรหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่มีหรอกหรือมีก็ไม่ต้องไปผมก็ไม่สนใจ ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าถ้างั้นนะคุณก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันไม่ไม่ มันจะต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณน่ะแล้วเขาเก็บความรู้สึกเก็บอาการไม่ได้เขาจะต้องเข้ามาด่า เออถ้ารำคาญมากก็กดบล็อกไปง่ายๆครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปอะไรมันเถียงกันจะทะเลาะกันทำไมกะไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอ่ะอย่างสมมุติอ่ะ ผมบอกว่าผม ชอบยิง trap มากกว่า skeet มันก็จะมีคนชอบยิง skeet อ่ะเข้ามาด่าบอกว่าเฮ้ยไอ้ควายมึง ไม่รู้จักซะแล้วว่า skeet น่ะมันเจ๋งกว่า trap คนอย่างมึงเนี่ยมันชั่วจริงๆชั่วยันโคตรเลยที่ดันไปชอบยิง trap ไม่ชอบยิง skeet นี่มันด่ากันได้แบบนี้นะครับทั้งที่มัน มันอะไรของมันแต่เรื่องนี้มันก็ไม่แปลกหรอกครับสมัย สมัยผมเด็กๆนะเล่นเรือใบก็ เรือใบมันก็ที่เขานิยมกันก็ มียี่ห้อเดนมาร์กเซเว่นยี่ห้อเดนมาร์กรุ่นเซเว่น กับยี่ห้อแลงยี่ คือไทยเราอ่านว่าแลงยี่แต่จริงๆอ่ะมันยี่ห้อลังเก้ลังเก้ก็เป็นภาษาเยอรมันนะนะเป็นของเยอรมันไอเดนมาร์กเซเว่นเดนมาร์กเนี่ยมันก็ยี่ห้อ มันก็ของเดนมาร์กอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว โอ้โห ไอคนที่เขามีเนี่ย เขาก็ทะเลาะกันนะ ไอตัวพ่อแม่เด็กเนี่ย ทำไมเสี่ยซื้อ แลงยี่ให้ลูกอ่ะซื้อเดนมาร์กเซเว่นดีกว่าอ้าเฮียเฮียไม่รู้เรื่องนะ แลงยี่ดีกว่าอย่างงี้อย่างนั้นนะโอ้โหก็เถียงกันไปเถียงกันมาจะ ทะเลาะกันเอา ไอเด็กก็งงเลยพ่อแม่กูมันเป็นไรวะ คือมันเนี่ยครับเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ทะเลาะกันมันมันไม่ใช่เพิ่งมีด้วยนะเออมันจริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละ คุณอะไรแล้วผมพวกผมเล่นอะไรพวกผม เล่นเรือที่ทหารเรือต่อเองจากไม้อัดนะครับก็ไม้อัดไม่ใช่ไม้อัดแบบที่กะโหลกกะลานะก็ไม้อัดดีๆเนี่ยแหละไม้อัดบางนากันน้ำพ่นสีเองต่อเองขัดเองทหารเรือต่อครูฝึกอะต่อ เออไม่เห็นจะต้องใช้ไอ้แรงยี่ไอ้เดนมาร์กเซเว่นอะไรเลย โอ้โหละลำหนึ่งนะครับ แพงกว่ารถเออ มันก็ทะเลาะกันได้อะ เอาละครับก็ว่าจะนี่ว่าจะจบไอ้จบไปแล้วนี่นะยังยังอุตส่าห์งอกมาได้อีกก็ คราวนี้ไปจริงแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ